ไหนรถ
เข้ากัน ลม นนทรี งานครบรอบวันมรณภาพ หลวงพ่อแฉ่ง ผานังกะโล
พอแล้วแค่นี้
กะเพราหมูสับส้มตำพระประสัน อันนี้พระสัน
ก่อนก็ไป
ส้มตำ แม่ค้าขายน้ำมาขายกะเพราแล้ว ไม่ได้ขายนะกินฟรี
กินอะไรบ้างยัง
กินแล้ว ขนมจีนไปหนึ่งชุด เฮ้ยอันนี้ทำไมแถวยาวจัง มันคืออะไรแถวยาวจังหัวก๋วยจั๊บ จะกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีคนเลยอ่ะ โอ้ยแถวยาวเหยียดเลย ถ้าทางจะอร่อย ไหนป้าอยู่ไหนเห็นมี อ๋อ ป้าอยู่ข้างล่าง นี่ก๋วยจั๊บ น้ำข้นขายที่ไหน ขายขายที่ไหน อ๋อขายอยู่สมุทรปราการ โอ้ ขายไกลจัง ก็ตามไปกินไม่ได้สิไม่ได้ไปแถวนั้น แถวยาวจังเลย ต้องเอาคนตักมาเพิ่ม ต้องเอาคนตักมาเพิ่ม เลยเข้ามั่งสิ โอ้ยแถวยาวเหยียดเลย เมื่อกี้ไม่มีคนเลย
โอ้ยอย่ามาไล่อย่ามาไล่
ว่าสวัสดีพุทธจักร
ทำบุญทำบุญให้หลวงพ่อเรา
เออ แถวยาวแถวยาว ก๋วยจั๊บสมุทรปราการ เมื่อกี้ไปถามมาแล้วไปสัมภาษณ์มาแล้ว คนอยู่สมุทรสาคร ร้านอยู่สมุทรปราการ เขาคงหามาแหละ เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็ได้กิน